อะไรนะสี่สิบบวก
ปลาบึกค่ะทุกคน เดี๋ยวให้พี่เขาจับให้ดู ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ตัวเท่าคนเลย
นี่ เอาเอา
สุดยอด ตัวใหญ่มาก
เอา
กี่โลคะเนี่ย
ประมาณห้าสิบ
สุดยอด สุดยอดค่ะ
อ้าวพอแล้วเนาะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
เอา
มาดูหวานแหหนองโคนบ้านนกยูงนะคะ
เพิ่งเคยเห็นด้วย
เนี่ยเพิ่งเคยเห็นตัวใหญ่
มันมันมันมีอีกอยู่นี่นะ
อืม
นี่พอหวานได้อย่างนี้ได้ตรงนี้เลย
หืม
หวานได้ตรงกลาง
เออตรงกลางนะ อันนั้นแถวๆคนใส่เสื้อเขียวนั่นแหละ
ใหญ่มาก ค่ะทุกคน มามาดูชัดๆ
น้ำมันลึก
เนาะมันลึกตรงกลางเนาะ
นี่แต่ตรงนี้สี่เมตรกว่าแล้วนะ ตรงกลางๆก็หกเจ็ดเมตร
ปลาบึกค่ะ
ยังไงพวกผมแค่เล็กๆลงกลางไม่ได้หรอกลงไปลึกขนาดนี้ <laughs> ไม่ไม่ทันปลาหรอก
<laughs> มาดูเขาหว่านแหกันค่ะทุกคน
แต่ปลามันเยอะปลาเล็กๆก็เยอะด้วยนะแต่
อืม
คนมันน้อยมันทำปลาไม่นั่นนะ
ปลามันยังไม่เหนื่อย
อืมปลามันไม่เหนื่อยน้ำมันลึกด้วย อืมปกติพวกปลากระเยงเยอะปลากระเยงปลากดนี่อยู่นี่
หว่านแหหว่านแห อันนี้ตัวใหญ่นะคะตัวตัวใหญ่กว่าคนอีก ประมาณห้าสิบโลได้ ดูบรรยากาศ กล้องซูมได้ไกล เงียบๆนะ เดี๋ยวรอดูลุงเนี่ยดึงขึ้น ได้แล้วนะคะทุกคน ดูว่าพี่เขาตัวใหญ่ด้วยนะตอนเนี้ย ได้แล้วได้แล้ว <laughs> โอ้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 ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อันนี้ปลาอะไรเนี่ย ปลาจีน อืม ลุ้นไปกับเขา มาลุ้นกันตัวใหญ่ด้วยค่ะ เขากะจะใส่ให้มันอยู่ในนั้นแน่เลย ใส่ตะข่ายให้มันอยู่ในน้ำ เรียบร้อย <laughs> ได้นะคะทุกคนตัวใหญ่ด้วย เรามาดูมุมอื่นกันบ้าง อืม ปลามันยังไม่เหนื่อยบ่มันเลยหลบได้ <laughs>